และตอนนี้พี่นกครับ ผล เจ็ด คนสุดท้ายอยู่ในมือของผมแล้วครับ
ค่ะ
ซึ่งจะขอทำการประกาศผู้เข้ารอบโดยไม่เรียงตามลำดับหมายเลข
ค่ะ
และคะแนนแต่อย่างใดครับ และสำหรับผู้เข้ารอบ Top เซเว่น Miss Grand นครนายก สองพันยี่สิบสี่ ท่านแรกได้แก่
เอ็ม จี เอ็น วาย เค ศูนย์ห้า พิงพลอยกฎชกรพลชูค่ะ
นี่คือคนแรกของเรานะครับกับ Top เซเว่น Miss Grand นครนายก สองพันยี่สิบสี่ และคนต่อไปครับ ได้แก่ เอ็ม จี เอ็น วาย เค ศูนย์สาม เอิร์ธอาร์ตธันวรัตน์รุ่งเรือง
เอาละค่ะผู้ผ่านเข้ารอบเจ็ดคนสุดท้ายนะคะ ท่านที่สามนะคะ ได้แก่ เอ็ม จี เอ็น วาย เค ศูนย์สี่ ค่ะปูเปรี้ยวสุชานิกาสาวกค่ะ
และผู้เข้ารอบคนต่อไปนะครับ ได้แก่ เอ็ม จี เอ็น วาย เค ศูนย์สอง ปันปันลาติบา กาซีและต่อกันเลยนะครับ ผู้เข้ารอบ เจ็ด คนสุดท้าย ท่านที่ห้าได้แก่
เอ็ม จี เอ็น วาย เค หนึ่งสาม ค่ะ เจ้าปายกมลชนกจินดาพงศ์
และตอนนี้นะครับ ห้า คนสุดท้ายครบแล้ว ดังนั้นจะเหลือเพียงแค่ สอง คนเท่านั้นกับรางวัล Best Seller และ พี ดี Choice ครับ ผมขอประกาศ Best Seller กันก่อนนะครับ สำหรับรางวัล Best Seller ได้แก่ เอ็ม จี เอ็น วาย เค หนึ่งสอง ป๊อปคอร์น ทิพยาภรณ์ อัครพล จะได้เพิ่มอีกหนึ่งสายสะพายพิเศษด้วยนะครับกับรางวัล Best Seller ครับ และตอนนี้ครับพี่นกครับ เซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์กับรางวัล พี ดี Choice ซึ่งทาง พี ดี ของเราครับเลือกยากมากๆคนหนึ่งก็มีความเป็น fighter อีกคนหนึ่งก็เก็บคะแนนมาดีทุกๆรอบไม่ว่าจะเป็นรอบเก็บตัวชุดว่ายน้ำรอบขวัญใจและ Rising Star ครับและสำหรับรางวัล พี ดี Choice คนแรกได้แก่
เอ็ม จี เอ็น วาย เค ศูนย์เจ็ด ค่ะ มดตะนอยจิตรารพัฒน์อุ่นใจค่ะ
สุดยอดมากๆครับ และตอนนี้ครับ ยังเหลืออีกหนึ่งคน ที่จะต้องเข้ามาอยู่ ในรอบ เจ็ดคนสุดท้ายกับเราด้วยดังนั้นจะเป็นเจ็ดบวกหนึ่งนะ
เป็นแปดคน
เป็น ถูกต้องครับแปดคนสุดท้ายมิสแกรนด์นครนายกครับตอนแรกพี่กันก็ใจหายครับ
ค่ะ
เอ๊ะหายไปไหนหนึ่งคนหรือเปล่าเพราะเธอได้รางวัลขวัญใจมิสแกรนด์นครนายกด้วยครับ
ค่ะ
เอ็ม จี เอ็น วาย เค หนึ่งสี่ ลูกแพรตะวันรัตน์สุทธิพันธ์
แสดงความยินดีกับน้องๆที่ผ่านเข้ารอบแปดคนสุดท้ายนะคะมิสแกรนด์นครนายกค่ะ
และนี่นะครับคือแปดคนสุดท้ายของมิสแกรนด์นครนายก สองพันยี่สิบสี่ และต้องขอเสียงปรบมือกับทั้งสี่คนด้านหลังด้วยครับน้องๆเก่งและสู้มากๆสู้ต่อนะพี่กันเป็นกำลังใจให้ครับลงไปพักด้านล่างเวทีได้เลยนะคะ สู้ๆนะครับทั้งสี่คนเลยเก่งมากๆบนเวทีของเราในปีนี้ครับ และตอนนี้ครับ พี่นกครับ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
เราให้น้องๆได้ speech ไปแล้วในรอบแรก
ค่ะ
กรรมการ พี ดี และทีมงานทุกท่านอยากจะวัดในเรื่องของ brain ของน้องๆทั้งแปดคนอีกหนึ่งครั้ง
ค่ะ
นั่นก็คือของการตอบคำถามคำถามของทั้งแปดคนคือ
ฟังคำถามดีๆนะคะ คำถามถามว่า วันหนึ่ง ถ้าครอบครัวของเพื่อนคุณเกิดปัญหากิจการล้มละลาย แล้วได้มาขอความช่วยเหลือจากคุณ แต่คุณช่วยได้เพียงคำปลอบโยนและกำลังใจเท่านั้น คุณจะมีวิธีการพูดอย่างไรให้เขาสบายใจ และใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้ ฟังอีกครั้งนะคะ วันหนึ่ง ถ้าครอบครัวของเพื่อนคุณเกิดปัญหากิจการล้มละลาย แล้วได้มาขอความช่วยเหลือจากคุณ แต่คุณช่วยได้เพียงคำปลอบโยนและกำลังใจเท่านั้น คุณจะมีวิธีการพูดอย่างไรให้เขาสบายใจ และใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้
และตอนนี้ครับ ถ้าฟังคำถามเข้าใจแล้วขอเชิญหมายเลขแรกเลยครับ เอ็ม จี เอ็น วาย เค ศูนย์ห้า พิงพลอยกฎชกรพลชู มีเวลา สี่สิบห้า วินาที เชิญครับ
สำหรับพลอยนะคะ พลอยจะไม่ปลอบเขาด้วยคำว่าสู้ๆ แต่พลอยจะให้กำลังใจเขาโอบกอดเขา พูดคุยกับเขา ถึงปัญหาถึงประสบความ ขอบคุณค่ะ ถึงสิ่งที่เขาเคยประสบความสำเร็จอันสูงสุดของเขา และสุดท้ายนี้นะคะ พลอยขอฝากถึงคนที่อยู่ในคำถามและคนที่อยู่ทางบ้าน ในวันที่แย่ ในวันที่มืด ขอให้เราให้กำลังใจตัวเองและก้าวผ่านมันไปให้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพิงพลอยด้วยนะครับ
ค่ะ
และหมายเลขต่อไปนะครับ ขอเชิญสำหรับ เอ็ม จี เอ็น วาย เค ศูนย์สาม เอิร์กอาร์ตธันวรัตน์รุ่งเรืองครับ
ค่ะสำหรับเอิร์กนะคะเอิร์กจะบอกเพื่อนคนนั้นว่าทุกคนมีสิทธิ์ล้มนะคะ แต่ก็ทุกคนก็ต้องลุกถึงแม้ว่าจะไม่มีมือมายื่นช่วยเหลือให้เราลุกขึ้นนะคะ เราก็ต้องลุกขึ้นด้วยตัวเอง ถ้าหากเราไม่อยากมีชีวิตต่อแล้ว ให้เรามองกลับไปว่าที่ผ่านมาเราผ่านอะไรมาบ้าง ซึ่งเราเก่งมากนะคะที่ผ่านมันมาได้ในทุกๆสถานการณ์ของชีวิต ดังนั้นนะคะ ขอให้เราลุกขึ้นมาและต่อสู้ต่อไป ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคำตอบของเอิร์กอาร์ตครับ และหมายเลขต่อไปกันเลยนะครับผมขอเชิญ เอ็ม จี เอ็น วาย เค ศูนย์สี่ ปลูเปรี้ยว เชิญครับ
สำหรับเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวจะใช้คำพูดที่อ่อนโยนที่สุดเพื่อเป็นกำลังใจให้เขาค่ะ และเปรี้ยวอยากจะบอกเขาสิ่งแรกว่า ให้คุณตั้งสติพร้อมที่จะรับมือกับปัญหาทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น และเปรี้ยวอยากจะถามเขาว่าวันนี้มีอะไรให้เปรี้ยวช่วยไหมคะ ถ้าเปรี้ยวสามารถช่วยสิ่งนั้นได้ เปรี้ยวจะช่วยคุณอย่างเต็มที่ที่สุด และสุดท้ายแล้วก็จะบอกเขาว่าไม่ว่าวันนี้พรุ่งนี้หรือวันข้างหน้าจะเป็นยังไง ถ้าคุณยังมีปัญหาในชีวิตสุดท้ายแล้วคุณมองกลับมาเปรี้ยวจะอยู่ข้างๆคุณเสมอไม่ทิ้งคุณไปไหนอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณปูเปรี้ยวด้วยนะครับ และขอเชิญหมายเลขต่อไปเลย เอ็ม จี เอ็น วาย เค ศูนย์สอง ปันปัน ลาปีบางกาซีครับ
ค่ะ สิ่งแรกที่ปันจะทำนะคะ คือการกอดค่ะ เพราะการกอดจะช่วยฮีลใจนะคะ และปันอยากจะบอกว่าทุกๆวันคือการเริ่มต้นใหม่ ถ้าวันนี้คุณไม่มีใครอยู่ข้างๆ ปันจะอยู่
ข้างค่ะ ไม่ว่าคุณจะทุกข์หรือสุข ปันจะจับมือแล้วบอกกับเขาว่า ปันเชื่อมั่นในตัวคุณ เพราะฉะนั้นคุณจงเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณปันปันครับ และหมายเลขต่อไปขอเชิญ เจ้าปลายกมลชนกจินดาพงศ์สี่สิบห้า วินาทีเชิญครับ
ปายนะคะจะบอกเพื่อนประโยคแรกเลยคือ เงินทองเป็นของนอกกายนะคะ ตราบใดที่วันนี้เรายังมีสองมือสองเท้าและมันสมองของเรา เราสามารถสร้างรายได้ สร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ได้ค่ะ อยากให้ทุกๆคนนะคะที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังประสบกับปัญหานี้อยู่ วันใดวันหนึ่งที่คุณประสบความสำเร็จ เรื่องเล่าที่น่าฟังที่สุดคือเรื่องของคุณตอนที่คุณลำบาก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจ้าปลายด้วยครับ หมายเลขต่อไป เอ็น จี เอ็น วาย เค หนึ่งสอง ป๊อปคอร์นถ้าป๊อปคอร์นพร้อมแล้ว เชิญครับ
ค่ะสำหรับหนูนะคะ หนูเคยมีประสบการณ์ตรงจากเรื่องแบบนี้ค่ะ วันนั้นเพื่อนที่เพื่อนที่ยืมเงินหนู ได้มาอยู่ตรงนี้ค่ะ และหนูได้ปลอบเขาว่า ถ้าวันหนึ่งมึงล้ม กูจะอยู่ข้างมึงเองค่ะ ไม่ว่ามึงจะไม่ว่ามึงจะเสียใจขนาดไหน กูก็จะอยู่ข้างมึงเองค่ะ สำหรับสำหรับคนที่อยู่ที่นี่นะคะ ถ้าคุณมีปัญหาหรือพบเจอปัญหาอะไรอยู่ หนูขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ หนูเชื่อว่าคุณจะผ่านมันไปได้ค่ะ และสักวันหนึ่งเราจะกลับมายืนอย่างงดงามอย่างที่เราเคยเป็นค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับป๊อปคอร์นและหมายเลขต่อไปครับ เอ็น จี เอ็น วาย เค ศูนย์เจ็ด มดตะนอย จิตราพัฒน์กลิ่นจันทร์ สิบห้า วินาทีเชิญครับ
มดอยากจะบอกนะคะว่าไม่เคยมีใครที่ไม่ผิดพลาดในชีวิตค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนนั้นเป็นเพื่อนของมด มดอยากจะบอกเพื่อนคนนั้นว่า มันไม่มีคำพูดไหน ที่จะให้กำลังใจได้ดีที่สุด แต่ว่าการที่มดยืนอยู่ข้างๆเพื่อนคนนี้มันคือสิ่งที่ดีที่สุดในวันที่มันล้มเหลว จะล้มสักกี่ครั้งนะคะ อยากจะให้เพื่อนคนนั้นค่ะ บอกกับตัวเองเสมอ ยืนพูดกับตัวเองหน้ากระจกค่ะว่า สักวัน สักวันเราจะก้าวข้ามไปได้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนคนนั้นหันหลังมานะคะหนึ่งก้าวมดจะยืนอยู่ตรงนั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมดตะนอยครับ และหมายเลขสุดท้ายของเราครับ ขอเชิญ เอ็น จี เอ็น วาย เค หนึ่งสี่ ลูกแพรปวันรัตน์สุทธิพันธ์ สี่สิบห้า วินาที เชิญครับ
ถ้าเขาขอให้เราเข้าใจแน่นอน
ว่าเราไม่มีทางเข้าใจเขาหรอกค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเนี่ยผ่านอะไรมาบ้าง แต่แพรอยากจะบอกนะคะว่าในทุกความล้มเหลวเนี่ยมันก็แค่เป็นบทพิสูจน์ที่ให้เราก้าวข้ามผ่านมันมา และแพรอยากจะบอกว่ากว่าที่เราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยเราก็เริ่มมาจากศูนย์ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็อาจจะเป็นแค่การเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง และแพรยังคงชื่นยังคงประทับใจแล้วก็ขอชื่นชมในความพยายามของเขา และแพรหวังว่าแสงสว่างจะเห็นถึงความพยายามของเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือมิสแกรนด์ตะวันครับ สุดยอดมากครับพี่มดครับ
คุณค่ะคุณแพรคะ ยืนฟังอยู่ได้กำลังใจดีๆไปด้วย ดิฉันหันไปมอง พี ดี ของเรานะคะ น้ำตาไหลพรากพรากพรากคุณแม่ได้กำลังใจจากลูกสาวเต็มเปี่ยมเลยค่ะ